สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของพระพุทธศาสนากันไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูได้ให้งานนักเรียนไว้เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำเสร็จกันหรือยัง ถ้าเสร็จแล้ววันนี้เรามาเฉลยพร้อมๆกันดีกว่านะคะ พร้อมนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพราะเหตุใดจึงถือว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย คำตอบคือ คนไทยส่วนใหญ่นับถือค่ะ ข้อที่สอง ข้อใดคือจุดมุ่งหมายที่สำคัญของพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา คำตอบคือ ชักชวนให้คนทำความดีค่ะ ข้อที่สาม วัดมีความสำคัญอย่างไร วัดเป็นสถานที่จัดศาสนพิธีค่ะนักเรียน ข้อที่สี่ สิ่งใดในพระพุทธศาสนาที่ถือเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของคนไทย หลักในการดำเนินชีวิตก็คือหลักธรรมค่ะนักเรียนหลักธรรมนะคะ ข้อที่ห้า กิจกรรมใดทางพระพุทธศาสนาที่เน้นการพัฒนาจิตใจ ก็คือการฝึกสมาธินั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำถูกกันกี่ข้อเอ่ย ไหนใครถูกห้าข้อบ้าง เก่งมากค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว ในรายวิชาสังคมศึกษา ในเรื่องพุทธประวัติ แล้วก่อนที่เราจะไปศึกษากันนะคะ เราก็มาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งนักเรียนอธิบายประวัติของพระพุทธเจ้าได้ สอง นักเรียนนำข้อคิดจากพุทธประวัติมาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองได้ และ สาม นักเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญในการเรียนรู้พุทธประวัติค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูก็มีตัวอย่างพุทธประวัติมาให้นักเรียนได้ดู โดยตัวอย่างนี้นะคะ มีที่มาจาก Winner Study นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันนะคะ
จากศาสนาพุทธที่ถือว่าเป็นศาสนาที่สำคัญอีกศาสนาหนึ่งของโลก พุทธประวัติหรือประวัติความเป็นมาของศาสนาพุทธ คือการมีศาสดาคือพระพุทธเจ้า เดิมพระพุทธเจ้ามีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา ประสูติในช่วงก่อนปีพุทธศักราช แปดสิบ ระหว่างที่พระนางสิริมหามายาเสด็จกลับบ้านเมืองของตนเอง ณ สวนลุมพินี ใต้ต้นสาละตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกขณะเจ้าชายสิทธัตถะประสูติออกมาจากท้องพระมารดาพระองค์ทรงสามารถย่างพระบาทหรือเดินได้ถึงเจ็ดก้าวมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาทเมื่อพระองค์ประสูติได้เพียงเจ็ดวันพระนางสิริมหามายาพระมารดาก็สิ้นพระชนครับพราหมณ์แปดรูปทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้มีบุญบารมีมาเกิด ถ้าเจ้าชายครองราชย์ก็จะได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่หากออกบวชก็จะได้เป็นศาสดาเอกของโลกเมื่อพระเจ้าสุทโธทนะได้ฟังดังนั้นก็ไม่ประสงค์ที่จะให้เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชจึงทำให้เจ้าชายสุขสบายตั้งแต่เยาว์วัยมีการสร้างปราสาทสามฤดูที่มีทหารข้าราชบริพารนางสนมหวังให้วันหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะเลือกที่จะครองราชย์แทนการออกบวชครับเมื่อมีพระชนมายุครบสิบหกพรรษาได้อภิเษกสมรสกับพระนางพิมพาและมีพระโอรสร่วมกันหนึ่งพระองค์พระนามว่าราหุลที่แปลว่าบ่วงจนมาวันหนึ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะรู้สึกเบื่อความสุขสบายจึงชวนสารถีให้พาออกไปเที่ยวนอกวังแต่แล้วความเบื่อกลับกลายเป็นความรู้สึกไม่สบายใจและทุกข์ใจมากขึ้นเมื่อพระองค์เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนอกวังที่มีทั้งคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นความทุกข์ทั้งสิ้นสิ่งนี้เรียกว่าเทวทูตหรือทูตสวรรค์ทำให้พระองค์คิดหาหนทางหลุดพ้นจากวัฏสงสารมีทางเดียวคือจะต้องออกบวชเป็นพระนั่นเองครับพระองค์ตัดสินใจออกบวชหลังจากที่พระราหุลประสูติได้เพียงไม่กี่วันด้วยการลักลอบออกจากวัง พระองค์ทรงม้ากันทกะโดยมีนายฉันนะเสด็จตามไปด้วยมุ่งตรงไปที่แม่น้ำอโนมานาทีทรงตัดพระเกศาด้วยพระองค์เองและเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นผ้ากาสาวพักหรือผ้าย้อมด้วยรสฝาดแห่งต้นไม้ แล้วทรงมอบให้นายฉันนะนำกลับพระนคร ซึ่งการออกบวชครั้งนี้จึงเรียกว่าการเสด็จออกมหาภิเนษกรมหรือการเสด็จออกเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ครับในระหว่างการบวชพระองค์ได้ค้นหาหนทางพ้นทุกข์มากมายไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญทุกขกิริยาหรือการอดอาหารการขบฟันการกลั้นลมหายใจแต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ได้จนพระองค์ได้ยินเสียงการดีดพิณสามสายของพระอินทร์คือพิณสายที่หนึ่งเสียงที่หย่อนเกินไปพิณสายที่สองเสียงที่ตึงจนขาดเสียหายและสายพิณที่สามมีเสียงที่ไพเราะพอดีไม่ตึงหรือไม่หย่อนจนเกินไปทำให้พระองค์กลับมาคิดว่าถ้าหากทำต่อไปก็ไม่ต่างจากพิณสายที่สองตึงเกินไปสักวันมันต้องขาดไม่สามารถพ้นทุกข์ได้จนในที่สุดพระองค์ก็ตรัสรู้ค้นพบอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐความจริงของพระอริยะ ความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึงกลายเป็นอริยะประกอบด้วยองค์ธรรมสี่ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานในพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ซึ่งตรงกับวันประสูติและวันตรัสรู้ จึงเรียกวันนี้ว่าวันวิสาขบูชาครับ และนับวันนี้เป็นวันเริ่มปีพุทธศักราช หรือพุทธศักราชที่หนึ่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าเราอยากหลุดพ้นจากความไม่สบายใจหรือความทุกข์ใจ หลักปฏิบัติง่ายๆก็คือ การบริหารจิตและการเจริญปัญญาด้วยการนั่งสมาธิครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วเนาะ ตอบมานะคะ ครูจะสรุปเหตุการณ์พุทธประวัติตามช่วงอายุของพระพุทธเจ้า ให้พวกเราทุกคนได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะคะ เหตุการณ์แรกนะคะ หลังจากประสูติได้ห้าวัน ก็ได้เข้าพิธีทำนายพระลักษณะหรือขนานพระนาม เอาง่ายๆเลย ถ้าเราจะเข้าใจกันง่ายๆ ก็คือพิธีการตั้งชื่อนั่นเองค่ะ โดยชื่อที่ตั้งก็คือสิทธัตถะนั่นเอง แต่เมื่อหลังประสูติได้เจ็ดวันก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากๆเลยค่ะเด็กๆ ก็คือพระมารดาหรือแม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ได้เสด็จสวรรคต หรือคำแปลง่ายๆนะคะ ก็คือตายนั่นเอง และเมื่อพระชนมายุได้เจ็ดพรรษานะคะ ก็เริ่มศึกษาศิลปวิทยา ก็จะเห็นได้ว่าขนาดพระพุทธเจ้าก็ยังต้องเรียนหนังสือเลยนะคะ ดังนั้นพวกเราเป็นเด็กก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เมื่อพระชนมายุได้สิบหกพรรษาก็ได้อภิเษกสมรส คืออะไรคะ ก็คือการแต่งงานนั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อพระชนมายุได้ยี่สิบเก้าพรรษาก็ได้เสด็จออกผนวด ซึ่งเหตุผลสำคัญนะคะ ที่ทำให้พระพุทธเจ้าได้ทรงออกผนวดก็คือ พระองค์ได้ไปพบกับเทวทูตทั้งสี่คืออะไรบ้างนะคะ เทวทูตทั้งสี่ก็จะมีคนเกิด คนแก่ คนเจ็บ แล้วก็คนตาย และหลังจากนั้นนะคะ พระพุทธเจ้าก็ทรงออกผนวดโดยได้ขี่ม้าออกไปโดยม้าตัวนั้นชื่อว่าม้ากันทกะ แล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ ตอนไปก็มีผู้ติดตามไปด้วยหนึ่งคน ชื่อว่านายฉันทะ โดยสถานที่ที่มุ่งหน้าไปก็คือจะเป็นแม่น้ำอโนมานาทีนั่นเองค่ะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ผนวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปศึกษาที่สำนักของอาลานดาบส แล้วก็อุทกดาบส แล้วก็ลองทำวิธีหลายอย่างมาก และรู้สึกว่า เอ๊ะที่เราทำทั้งหมดนี้คือไม่ใช่ทางที่จะทำให้เราบรรลุได้ วิธีที่ทำแล้วยิ่งไม่ได้ผลเลยนะคะ ก็คือการบำเพ็ญทุกขกิริยา ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยอดอาหารจนสู้ผอม แต่ก็ยังไม่บรรลุ และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ทำให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ ก็คือการนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรทำจิตใจให้สงบ จนสุดท้ายได้ตรัสรู้ออกมาเป็นหลักธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นเองค่ะ โดยมีทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคนั่นเอง เหตุการณ์สำคัญนะคะที่เรารับรู้ได้หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ ก็คือ หนึ่ง พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ซึ่งต่อมาเราเรียกว่าวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ แล้วก็ในขณะที่ตรัสรู้นั้น มีพระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษา ส่วนสถานที่ตรัสรู้นะคะ ก็คือใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ วันนี้ครูหวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้ในเรื่องของพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ ไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียว แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกที่ครูแนบไว้ในลิงก์ในคำอธิบายข้างล่างวิดีโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ